สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค
ทุกคนแนะนำตัวก่อนนิดนึง
<laughs> สวัสดีครับตานุครับอนุชาศรีพลเรือนครับก็ผู้เข้าประกวดหมายเลข6ครับ
ค่ะ Dream ยานิสาลิขิตการกุลค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลข67ค่ะ
ออมเบลนางวิไลสอดศรีค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลข128ค่ะ
แพงค่ะสหรัฐโกเกตผู้เข้าประกวดหมายเลข40ค่ะ
พีพีธีรนัทส่วนทีค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลข91ค่ะ
อันนี้ทุกคนมีใครออดิชั่นเสร็จแล้วบ้าง ได้ออดิชั่นไปยัง
อ๋อออดิชั่นไปแล้วผมก็โมอัพไปแล้วใช่ครับ
คนที่ออดิชั่นไปแล้วเป็นไงบ้างวันนี้
ตื่นเต้นแอร์ก็เย็นเดินปากก็สั่น <laughs> หนาวมากบอกเลยใช่ครับใช่บวกกับตื่นเต้นด้วยยิ่งสั่นเข้าไปอีกใช่ครับ
คนอื่นนะลูก
หนูตื่นเต้นมากแล้วก็ กลัวกรรมการ
ทำไมทำไมถึงกลัวกรรมการอยากรู้
<laughs> เขาน่ากลัวเขาแบบหน้านิ่งเกิน
เขาบอกกรรมการแข็งเขี้ยวมาก
<laughs> ใช่น่ากลัว
หนูแล้วลูก
ของหนูยังไม่ได้เดินค่ะแต่ว่าก็เท่าที่ดูเพื่อนๆมาก็โอ้โหน่ากลัวกันเยอะมากๆเลยค่ะแต่ว่าไม่หวั่นค่ะเพราะหนูมาสู้
ค่ะสำหรับหนูก็แคร์เสร็จแล้วตอนนี้ก็รู้สึกโล่งสบายๆแต่ว่าตั้งแต่มาเราพร้อมอยู่แล้วเพราะเรามีประสบการณ์ด้านนี้ดังนั้นนะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่
หนูล่ะ
ก็ค่อนข้างตื่นเต้นแต่ก็รู้สึกว่าเราได้แบบว่าประสบการณ์ที่เราผ่านมาในการเป็นนางแบบเนี่ยแล้ว THAI SUPERMODEL เนี่ยเขาเพิ่งกลับมาในปีนี้แล้วก็เปิดรับคานด้วยก็เลยรู้สึกว่าเราก็ทำให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดแล้วก็คิดว่าที่ทำออกไปก็ดีในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ถูกใจกรรมการหรือเปล่าครับ
อย่างหนูว่าเห็นในโลกโซเชียลค่อนข้างเยอะนะ
ค่ะ
รู้สึกว่าเราพร้อมขนาดไหนในการ
สำหรับหนูก็คือในโลกโซเชียลมันก็ทุกคนก็จะได้เห็นหนูตลอดแล้วก็หนูก็ได้รับคอมเมนต์ในเรื่องของการติชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินหรือว่าบุคลิกภาพต่างๆเนี่ยหนูจะได้รับมาเสมอมาแล้วก็ตอนนี้ก็คือหนูก็เอาคำตรงนั้นนะที่อยู่ในโลกโซเชียลที่เขาคอยติคอยอะไรหนูอะ เอามาพัฒนาแล้วก็วันนี้ก็อย่างน้อยก็ได้เห็นแล้วว่าหนูก็ได้มายืนเป็น200คนใน THAI SUPERMODEL ในปีนี้ค่ะ
แล้วหนูล่ะเบอร์128ยังไม่ได้ออดิชั่นเลย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คือในหัวคิดอะไรอยู่
ตอนนี้ก็คือหนูจะเดินให้แรงให้มั่นใจให้สับค่ะแล้วก็ ถามว่าตื่นเต้นไหมก็ไม่เท่าไหร่ค่ะอาจจะด้วยคนเยอะเกินแต่ว่าก็ปลอบใจตัวเองอยู่ทุกวันถ้าได้เข้าไปก็คือสวย10ดวง90ค่ะ
แล้วหนูนะลูกเป็นไงบ้างคาดหวังไว้ขนาดไหน
จริงๆคาดหวังอยู่แล้วหนูว่าทุกคนก็คาดหวังอยู่แล้วตัวหนูก็คาดหวังไว้เยอะเหมือนกันเพราะว่าคือหนูประกวดมาไม่หนูเพิ่งประกวดเวทีนี้เวทีแรกที่จริงจังอะไรเงี้ยค่ะก็ รู้สึกว่าหนูยังเป็นมือใหม่อยู่อะไรอย่างงี้แต่ว่าถ้าได้ก็คือหนูก็จะดีใจมากแต่ว่าถ้าไม่ได้หนูก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็ครั้งต่อไปหนูก็จะพัฒนาขึ้นค่ะ
น้องเบอร์40ล่ะ
ก็รู้สึกว่าตัวเองทำเต็มที่มากๆแล้วอยู่ทางนี้อยู่ที่ว่ากรรมการจะชอบเราหรือเปล่าจะชอบแบบไหน ไม่เสียดายโอกาสเลยในครั้งนี้ที่มาค่ะ
ตานุล่ะ
ครับขอคำถามอีกรอบครับ
รู้สึกยังไงบ้างวันนี้ออดิชั่นไปแล้ว
ก็รู้สึกโล่งครับเพราะว่าเอาง่ายๆคือพอเห็นคู่เข้าประกวดแต่ละคนเนาะคือน่ากลัวน่ากลัวพอสมควรครับแต่ว่าเราก็ทำเต็มที่เนาะเต็มความสามารถของเราเพราะว่าประสบการณ์แล้วก็ความเจนแต่ละคนไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าปีนี้ไม่ได้ปีหน้าเอาใหม่ครับ ใช่ครับ
กดดันมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าผู้ชายเขารับจำนวนก็จะน้อยแค่12 คน
กดดันมากแค่ไหนสำหรับตัวผมเองอ่ะผมไม่กดดันตัวเองใช่เพราะว่าเรารู้ความสามารถของเราว่าเราถึง limit แค่ไหนสุดท้ายแล้วการที่เราจะมาในแต่ละครั้งเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนเตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดีแต่อยู่ที่ว่าในวันจริงเนี่ยเราประสบเขาเรียกว่าประมาทตัวเองแค่ไหนจะดีกว่าใช่ครับ
แล้วมูกันมั้งข้ามไหมเนี่ย
ค่ะ
ไหนเล่าซิมูยังไง
ของหนูคือพระพิฆเนศพระพิฆเนศล้วนเลยค่ะ ทุกที่หนูตั้งแต่เชียงใหม่กรุงเทพหนูแบบทุกที่เลยค่ะหนูพระพิฆเนศใช่หนูคาดหวังมากเพราะดวง90ค่ะ
ค่ะของหนูก็
พี่แทน
องค์พ่อพิฆเนศค่ะแล้วก็พระแม่ลักษมีก็ขอเรื่องของความรักความเมตตาแล้วก็ความสำเร็จ
ของหนูก็เป็นเมื่อวานไปไหว้พระแม่ลักษมีมาเพราะว่าขอพระแม่ไว้ว่า ให้เข้ารอบมาเป็นรอบนี้แล้วก็ได้เข้ามาในรอบนี้จริงๆแล้วก็เมื่อวานก็ไปแก้แล้วก็ขอแม่ใหม่แล้วก็วันนี้ขอแม่ว่าขอให้สวยเหมือนพระแม่ลักษมี
โอ้
โอเคฝากเปิดวาร์ปหน่อยเปิดวาร์ป IG มา
IG ของผมนะครับตานุ.อนุชาครับก็มีด้อมด้วยยังไงก็สามารถสแกนเข้าด้อมผ่านหน้าโพ IG ได้เลยครับ
ค่ะของหนูนะคะเป็น IG ชื่อ @dddrreamm ค่ะ
ค่ะของหนูนะคะ ombel.ss ค่ะ aombell.ss ค่ะ
ค่ะของหนูเป็น pangram.st ค่ะ pangram.st
ของหนูก็เป็นpp จุดระนัทค่ะ pp จุด ranat ค่ะแล้วก็ฝาก TikTok ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ